ชีวประวัติคติธรรมและปฏิปทา พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีระเมธาจารย์ ท่านพ่อลีธรรมทโร พระอริยเจ้าผู้มีพลังจิตแก่กล้าเสนอ ตอนที่ ยี่สิบหก เรื่องการตั้งชื่อวัดป่าคลองกุ้ง และท่านพ่อลีสอนธรรมเป็นที่อัศจรรย์ท่านพ่อลีธรรมทโรได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า อย่าเห็นแก่กิน อย่าเห็นแก่นอน กลางคืนสว่างด้วยพระจันทร์ กลางวันสว่างด้วยพระอาทิตย์นั้น มันเป็นเรื่องของโลก แต่เรานั้นลืมตาก็ต้องให้มันเห็น หลับตาก็ต้องให้มันรู้ ทั้งกลางวันและกลางคืนในหนังสือชีวประวัติของท่านพ่อลีธรรมทโร ได้เล่าต่อไปอีกว่า ท่านพ่อลีได้อยู่กุฏิไม้ไผ่ประมาณ สองถึงสาม ปี คือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ คณะลูกศิษย์เห็นว่าท่านจะลุกนั่งทีก็ดังกรอบแกรบกรอบแกรบ น่ารำคาญ จึงพร้อมใจกันบอกบุญไปทั่วๆ เท่าที่จะบอกได้ แต่ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จึงได้มีการจัดสร้างศาลาขึ้นหนึ่งหลังกว้างประมาณ ห้า วา ยาว สิบสอง วา ด้านหลังพระประธานกั้นเป็นห้อง สำหรับท่านพ่อพักจำวัดได้ ก็นับว่าหรูหราที่สุดแล้วในสมัยนั้น ต่อมามีคณะชาวบ้านตำบลต่างๆ ได้ทราบกิตติศัพท์ก็มาสมัครเป็นลูกศิษย์ปฏิบัติธรรมกันมาก โดยเฉพาะชาวบ้านสารอ่างหินมากันมากเป็นพิเศษ มีศรัทธามาไม่ขาด จึงได้พร้อมใจกันสร้างกุฏิอย่างถาวรถวายท่านพ่อหนึ่งหลังเป็นกุฏิไม้อย่างดียังปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากทำบุญตอนเช้า พวกลูกศิษย์ได้หารือกันว่า วัดป่าของเรามองดูแล้ว คงจะเจริญขึ้นทุกวัน พวกเราลองปรึกษาท่านพ่อว่าควรจะใช้ชื่อวัดให้ไพเราะกว่านี้จะดีกว่าไหม ทุกคนเห็นพ้องต้องกันด้วย ที่จะให้ชื่อวัดใหม่ที่ทันสมัยนิยม ชื่อวัดหรูๆคงจะเท่ไม่เบาเพราะอาจารย์ของพวกเราก็มีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว พอดีท่านพ่อเดินมาพวกศิษย์ได้โอกาสก็เสนอเรื่องที่คิดกันต่อหน้าท่านในทันทีว่า ท่านพ่อครับ วัดป่าคลองกุ้งของพวกเรา มีผู้เสนอว่าควรเปลี่ยนชื่อเสียใหม่ให้ไพเราะเป็นชื่อวัดป่าเรไรหรืออีกชื่อหนึ่งคือวัดป่าเวรุวัน ให้ท่านพ่อพิจารณาจะเอาชื่อไหนดี ท่านพ่อหยุดนิ่งครู่หนึ่งราวอึดใจเดียวพิจารณาแล้วท่านก็หัวเราะอย่างอารมณ์ดีแล้วท่านก็โบกมือส่ายหัวบอกว่าไม่เอาไม่เอา ชื่ออื่นๆมันกินไม่ได้นาน ชื่อวัดป่าคลองกุ้ง มันมีทั้งกุ้งมีทั้งปลากินไม่หมดอย่าเปลี่ยนให้เรียกวัดป่าคลองกุ้งตามเดิมถึงจะเจริญรุ่งเรืองอีกสักเท่าไหร่ก็ให้เรียกชื่อนี้อย่าทิ้งชื่อนี้เป็นอันขาดตกลงพวกลูกศิษย์ก็ต้องยอมจำนนเรียกวัดป่าคลองกุ้งกันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ ความจริงท่านเรียกของท่านเป็นการถูกต้องดีแล้ว เพราะคำว่าวัดป่าเมื่อเดิมมันเป็นป่ารกรุงรังสมชื่อจริงๆส่วนคำว่าคลองกุ้งคือมีคลองทอดยาวเข้ามาตั้งแต่แม่น้ำจันทบุรีมาถึงข้างหลังโบสถ์หลังปัจจุบันนี้ ในสมัยนั้นกุ้งนาตัวเล็กๆชุกชุมมากปลาก็ชุม ใช้ชนางลงไปช้อนพักเดียวได้พอกินสบายๆจนถึงยุคปัจจุบันนี้ ก็ปรากฏว่าวัดป่าคลองกุ้งไม่เคยอดเคยอยากยากจนแต่อย่างใดเลยสมกับคำประกาศสิทธิ์ของท่านพ่อจริงๆแต่คลองกุ้งหายไปหมดตามอิทธิพลของการถมดิน ในการสอนธรรมนำปฏิบัติของท่านพ่อนับว่าเป็นที่อัศจรรย์ คนที่พบเห็นท่านจะรู้สึกศรัทธาและบังเกิดความตื่นเต้นบุคลิกอันเข้มแข็งเอาจริงเอาจังและถ้อยคำอันเฉียบขาดฉับไวได้ใจความ ยังความน่าเกรงขามให้บังเกิดแก่คนที่พบเห็น ถ้าเป็นเด็กท่านก็จะทำตัวสนิทสนมกับเด็กๆมีวิธีสอนง่ายๆเช่นเด็กคนไหนรักษาศีลแปดได้ ท่านจะให้ข้อละหนึ่งบาทรวมศีลแปดข้อก็เป็นแปดบาทเบื้องต้นเด็กก็ต้องการเงินแต่ต่อมาได้นิสัยในทางศีลธรรมก็รักษาศีลแปดเอง ใครก็ตามเข้ามามอบตัวเป็นศิษย์มักจะติดใจในรสพระสัทธรรมของท่าน ที่เคยติดเหล้าติดยาติดการพนันขันต่อปรากฏว่าละเลิกกันเป็นส่วนมาก กิจวัตรในระหว่างพรรษาที่วัดป่าคลองกุ้งนั้น ท่านให้ทำดังนี้คือ หนึ่ง หลังจากทำวัดเช้าจบแล้วจะมีการอ่านพระวินัยทุกวัน สอง หลังทำวัดค่ำท่านพ่อจะเทศอบรมพระเณรและญาติโยมพร้อมนั่งภาวนามิได้ขาดจนถึงเที่ยงคืน สาม หากเป็นวันธรรมสวนะเฉพาะพระเณร จะเพิ่มเวลาจากเที่ยงคืนไปจนถึงใกล้ย่ำรุ่งส่วนญาติโยมให้กลับไปพักผ่อนได้ตามอัธยาศัย สี่ ประเด็นสำคัญที่สุดของการอบรมเน้นหนักในการบำเพ็ญสมาธิและปลุกปลอบ ให้เร่งรีบกระทำความเพียรกันให้ต่อเนื่องหนักแน่น การแสดงธรรมของท่านพ่อลี ก่อศรัทธาประสาทะยิ่งแก่ผู้ฟัง ในทุกๆครั้งที่ท่านเทศนาอบรมผู้ฟังไม่เคยรู้สึกเบื่อ ในพรรษาพระเณรต่างพากันมาสมาทานธุดงควัตรกันเป็นจำนวนมาก ในข้อธุดงค์ต่างๆกันโดยเฉพาะธุดงค์ชิ้นเอกที่ท่านพ่อปฏิบัติประจำคือสมาทานเนสัชชิกังคธุดงค์คือถือการไม่นอนเป็นวัด ใครไปมาหาสู่ท่านก็ชักชวนให้ฝึกหัดนั่งสมาธิ โดยใช้วิธีกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเรียกว่าอานาปานสติ วิธีแนะให้นั่งสมาธินี่เองเป็นวิธีที่เอาชนะทั้งกายวาจาและใจ ได้เป็นอย่างดี ใครที่จะนั่งสมาธิท่านสอนให้ถือศีลห้าเสียก่อนเป็นอย่างน้อยเพราะนั่งสมาธิไม่ใช่ของทำได้ง่าย เพราะผู้ปฏิบัติจะต้องสงบกายวาจาและทำให้ใจสงบด้วยการภาวนา กำหนดลมหายใจเข้าออกแรกเข้าปฏิบัติทนอยู่ไม่ได้นานนักเพราะทุกขเวทนาต่างๆแสดงให้เห็นตามความเป็นจริงแต่เมื่อฝึกไปฝึกไปก็ค่อยๆอยู่ได้นานมากเข้า คืนวันหนึ่งท่านพ่อ สอนให้นั่งสมาธิ แล้วท่านก็นั่งด้วยเป็นเวลานาน ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่ายุงก็ชุม ท่านก็ยังคงนั่งสมาธิหลับตาเฉยอยู่ ศิษย์ทั้งหลายทนไม่ไหวก็ค่อยๆหายไปทีละคนสองคนจนในที่สุดเมื่อท่านลืมตาขึ้น ไม่เห็นศิษย์เหลืออยู่เลยแม้แต่คนเดียวเรื่องนี้ท่านเล่าบ่อยๆแล้วก็หัวเราะถึงความไม่เอาไหนของพวกมนุษย์ ท่านเล่าว่าครั้งหนึ่งมีคนบ้าขึ้นมาบนศาลายกเก้าอี้จะทำร้ายท่านท่านจึงลุกขึ้นยืนจับเก้าอี้ยันไว้เหลียวดูศิษย์บนศาลาหายไปหมดอีกครู่หนึ่งจึงมีผู้มาช่วยจับคนบ้านั้นออกไป แล้วท่านก็ว่าที่อาจารย์สอนเพื่อจะให้ศิษย์ไปนิพพาน แต่ถ้าจะชวนให้ตายตามอาจารย์ไปนิพพานเดี๋ยวนี้คิดว่าคงไม่มี การเทศของท่านก็เทศปากเปล่าไม่ได้ใช้คัมภีร์ใบลานเทศสอนถึงวิธีนั่งสมาธิ ทำอานาปานสติเป็นหลักใหญ่ นอกจากนั้นก็เทศในข้อวัดปฏิบัติศีลทานการทำบุญเช่น กี่ปฏิบัติการแสวงหาโภคทรัพย์ได้มาโดยทางที่ชอบแล้วใช้ทรัพย์นั้นเลี้ยงตนเลี้ยงมารดาบิดาบุตรภรรยาคนใช้ลูกจ้างเลี้ยงเพื่อนให้เป็นสุขบำบัดอันตรายที่เกิดแต่เหตุต่างๆทำพลีกรรมห้าอย่างคือ ญาติพรี สงเคราะห์ญาติ ต้อนรับแขก ทำบุญอุทิศให้ผู้ตาย ถวายเป็นหลวงเช่น เสียภาษีอากรเป็นต้น ทำบุญอุทิศให้เทวดา บริจาคทาน ให้สมณพราหมณ์ผู้ประพฤติชอบเหล่านี้เป็นต้น ข้อประพฤติปฏิบัติเหล่านี้ปรากฏว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจในอัธยาศัยของชาวจีน เพราะเขาเคยได้รับการศึกษาอบรมให้เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีอยู่แล้ว เซ่นไหว้พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วมาช้านานจนเป็นประเพณี ในเวลาเทศ ใครจะเอาเงินมาติดเทียนหรือถือขันไปเที่ยวเรี่ยรายไม่ได้ ท่านห้ามว่าพระไม่ได้รับจ้างเทศ ชาวจีนไปหาท่านโดยมาก เอาธูปเทียนบุหรี่ ผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้า ไปถวายตามศรัทธา ท่านรับของไว้แล้ว เวลาพระเณรลงจากศาลาสวดมนต์ ท่านก็เอาของเหล่านั้นแจกพระเณรไปทั่ว ที่เหลือจึงเป็นของท่าน ท่านเคยเล่าต่อหน้าพุทธบริษัทบนศาลาการเปรียญ วัดป่าคลองกุ้งว่า ครั้งหนึ่ง เขานิมนต์ให้ท่านไปฉันจังหันในงานศพชาวบ้าน เขาจัดให้ท่านนั่งฉันใกล้ศพที่กำลังส่งกลิ่นเหม็นคาวคลุ้ง มีคนเขาท้วงเจ้าภาพว่า นิมนต์ให้ท่านไปฉันห่างๆหน่อย เจ้าภาพตอบว่าไม่เป็นไร ท่านเป็นพระกรรมฐานไม่กลัว ท่านว่าก็จำเป็นต้องอดทนเอา เพราะนึกในใจว่าเขายอเราเข้าให้แล้ว แต่ในคราวนั้นฉันจังหันไม่ใคร่จะลงเลย คราวหนึ่งท่านพ่อเล่าว่า ท่านไปธุดงค์ในป่าเปลี่ยวแห่งหนึ่ง มีพรานหาสัตว์ป่าไปพบท่าน เขาแวะสนทนาด้วย ท่านพลั้งปากพูดไปว่า เมื่อคืนนี้มีนกยูงมานอนที่นี่เพียงเท่านั้น ครั้นเมื่อเวลากลางคืน ท่านจุดเทียนนั่งภาวนาอยู่ในกลด มีเสือโคร่งมาเดินเวียนรอบๆกลด แล้วนั่งหันหลัง ใช้หางแกว่งถูกเทียนในกลดล้มลงดับ ขณะนั้นท่านภาวนาเต็มที่ เล่นเอาเหงื่อแตกเป็นเม็ดข้าวโพดไปเลย เพราะฉะนั้นพระเดินธุดงค์เข้าไปในป่า ต้องระมัดระวังกายวาจาเป็นอย่างดี มิฉะนั้นมักมีเหตุแสดงให้เห็นเช่น พบเสือพบช้างเป็นต้น